รู้จักสินค้าใน TFEX TFEX หรือ Thailand Future Exchange เป็นศูนย์กลางการซื้อขายสัญญาล่วงหน้า หรือสัญญาฟิวเจอร์สที่จัดขึ้นอย่างเป็นทางการ ปัจจุบันมีสัญญาฟิวเจอร์สให้ซื้อขายหลายประเภท เช่น สัญญาฟิวเจอร์สอ้างอิงดัชนีหุ้น สัญญาฟิวเจอร์สอ้างอิงราคาหุ้นรายตัว สัญญาฟิวเจอร์สอ้างอิงราคาทองคำ โลหะเงิน อัตราแลกเปลี่ยน และยางพาราเป็นต้น โดยสัญญาฟิวเจอร์สแต่ละชนิด มีชื่อ ราคา ขนาด และวันหมดอายุไม่เท่ากัน ตัวอย่างเช่น SET 50 Index Futures สัญญาฟิวเจอร์สอ้างอิงดัชนี SET 50 1 สัญญาเท่ากับ 200 เท่าของดัชนี หมดอายุทุกสิ้นเดือน จุดเด่นคือการใช้สร้างผลตอบแทนตามดัชนี SET 50 และใช้เป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงตลาดหุ้นขาลงได้ Single Stock Futures สัญญาฟิวเจอร์สที่อ้างอิงราคาหุ้นสามัญ เช่น PTT Futures อ้างอิงหุ้น PTT AOT Futures อ้างอิงหุ้น AOT 1 สัญญาเท่ากับ 1,000 หุ้น หมดอายุทุกสิ้นเดือนไตรมาส จุดเด่น มีให้เลือกกว่า 100 บริษัท ใช้เงินลงทุนน้อยกว่าหุ้นรายตัว หากคาดการณ์ว่าหุ้นจะมีราคาลดลง สามารถทำสัญญาขายล่วงหน้าได้ โดยไม่ต้องมีการซื้อหุ้นไว้ก่อน Precious Metal Futures Futures ที่อ้างอิงราคาโลหะมีค่า เช่น Gold Online Futures Futures ที่อ้างอิงราคาทองคำโลก 99.5%เทรดตามสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ 1 สัญญา เท่ากับ 300 เท่าของราคาทอง หมดอายุทุกสิ้นเดือนไตรมาส จุดเด่น ซื้อขายเป็นเงินบาท ใช้เงินเริ่มต้นประมาณ 5-10%ของมูลค่าทอง เปิดเทรดได้ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงตี 3ของวันถัดไป Currency Futures Futures ที่อ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยน เช่น ดอลลาร์ไทยบาท Futures Futures ที่อ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท 1 สัญญาเท่ากับ 1,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หมดอายุทุกสิ้นเดือน จุดเด่น ใช้เงินเริ่มต้นประมาณ 1,000 บาท สร้างโอกาสทำกำไรจากความผันผวน หรือใช้ล็อกความเสี่ยงค่าเงินจากการทำธุรกิจได้ Agriculture Futures Futures ที่อ้างอิงราคาสินค้าเกษตร เช่น Japanese Rubber Futures Futures ที่อ้างอิงราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ที่ญี่ปุ่น 1 สัญญาเท่ากับ 300 เท่า หมดอายุทุกสิ้นเดือน จุดเด่น สัญญาเป็นมาตรฐานโลก ใช้บริหารสต็อกยางของผู้ประกอบการ และใช้เป็นเครื่องมือทำกำไรจากราคายางได้ ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดของสัญญาฟิวเจอร์สทุกสินค้าได้จากเว็บไซต์ www.tfex.co.th หรือสอบถามเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนของท่าน